ยำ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 
วันนี้โจ้จะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีให้น้องถังกินกัน โดยวันนี้เราจะใช้เมล็ดข้าวสาลีงอก ที่เราเพาะไว้ในกระดาษทิชชู่เป็นเวลา2คืนนะ กระถางของเราก็จะใช้เป็นกล่องอาหารนำมาเจาะรูเพื่อระบายน้ำส่วนเกินออก รองด้วยกระดาษทิชชู่เพื่อไม่ให้เศษดินเลอะห้อง จากนั้นเราก็ใส่ดินดำหรือขี้เถ้าแกลบลงไป ค่อยๆนำน้องข้าวสาลีลงปักบนแกลบขี้เถ้านะคะ เรารู้สึกว่ารากมันยาวเกินไป ถ้าเพาะแค่1คืนมันน่าจะพอดีกว่านี้เนาะ เสร็จแล้วง่ายมากเลย เราก็รดน้ำ ไม่น่าเชื่อค่ะ น้องโตไวมาก แป๊บเดียวเราก็ได้ข้าวสาลีมาแล้ว มาดูกันว่าเจ้าอ้วนมันจะกินหรือไม่ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่โจ้เพาะข้าวสาลีให้น้องกิน อ่ะ ทำเป็นดมดมดมนะ จะกินไหมเนาะ เย้ น้องกินแล้วค่ะเพื่อนๆ น้องน่าจะชอบมากเลย เพราะว่าปกติอะ น้องอะจะไปกินหญ้าข้างนอกบ้าน ซึ่งณตอนเนี้ยมันไม่ใช่หน้าฝนใช่ไหมล่ะ หญ้ามันก็ค่อนข้างแข็งแล้วก็มีขน โจเลยสงสารน้องเลยเพาะให้น้องกินอ่อนๆเนาะ เป็นไงอร่อยไหมเจ้าอ้วน